Ngà cây từ của lệ là thank you, thank you.
โดยก็ก็เข้าทางนี้ดิ ทางนี้มันข้ามถนนยากยากเปล่า ก็นี่ไงรูนี้ไง
ยี่สิบบาทครับเชิญนะ ก็ได้นะทุกคนนะพวกนั้นครับเชียว คุณคุณเล็กมาได้นะพวกอยากข้าม
อืม อ่ะ หน่อยหน่อย หน่อย ตรงนั้นเข้าไปแล้ว แล้วแล้วนนเป็นไร นนเป็นไร
นนเป็นไรคืออะไร
อะไรนะ
นนเป็นไรคืออะไร
นนเป็นไรป่ะ
ไม่ได้เป็น ก็รอป๊าป๊าไง
อ๋อเหรอ ผมมาช่วยพยุงขาป๊าป๊าหน่อย
ก็เขาขอไงลูก
นนจะขอไหมล่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะปาให้โดนเลย
ก็คือเขาก็ขอไงลูก เออ เขาก็ตกไปสองทีนะ ประมาณสองสามวันอยู่นะ
อะไรมุมนี้จะเป็น บี ทู เลยฮะ
เออ ได้ยังยัง
ยัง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  ต้องรถทางไหนเนี่ย
แล้วทางนู้น
ก็พอได้อยู่ป่ะหรือป่ะ
กระบะมา หลังจากนี้น่าจะได้ อ้าววิ่งลูก
ไป วิ่ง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  โอ้ย ไม่ เอายาไง
เอางั้นป้าขึ้นไปเดี๋ยวไปเอาของที่รถให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอตรงนี้แป๊บนึงนะมัน
ไม่เป็นไรขึ้นไปเลยขึ้นไปกับลูกเลยลูก
บัตรนะ
บัตรก็อยู่กับลูก ไปเดี๋ยวไปเอาของที่รถก่อน
กุญแจอยู่นะ
พี่เฮียลูก
กุญแจ
อยู่อยู่เดี๋ยวไปเอาของที่รถก่อน
พี่ขาย
นี่เอากระเป๋าสีชมพูเข้ามาด้วยนะกระเป๋าสะพายเอามาหมดเลยนะ
กล้วยเอาขึ้นมาด้วย
นี่ครบหกคนแล้ว
เอาป่วยได้รถแล้วก็เอาคุณ
หกคนหกคนแล้วป๊าป๊าจะขึ้นยังไง
คนไม่โดน
เด็กออกไปคนหนึ่ง
พี่ต้นได้อะไร
จะออก
ไม่รู้
ไปดูเขานึกว่า
เดี๋ยวถาม
ตกถังน้ำ นึกว่าไปลงถังน้ำเขา อย่าอย่าไปเข้าใกล้
พี่บัวนอนกับยายนะคะ เดี๋ยวพี่แอนฟิวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวพี่แอนฟิวมานอนด้วย
นอนกับยายด้วยมันเย็น
เปิดเปิดเปิด
โอเคไหม
สนุกไหมครับ
เปิดเปิด
สนุกไหมคะ
แม่บันไดได้ไหม
นะ
คือบันได
ชั้นหกเลยนะ
รบกวนโดยสารลิฟต์ไม่เกินหกท่าน
แล้วมันมืดนะ
ไปด้วยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
Thank you
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้ปลาเข้าก่อน ครบแล้ว
มาเข้ามาเข้ามาเองนู่น
มันหกแล้ว
เร็วเร็วเร็วเข้ามา
เข้ามา
ได้อยู่ตัวเด็ก
ได้
เด็กๆไม่นับ มันเด็กไม่หนัก
ชั้นหก
แง
ให้อยู่ชั้นหกเลย
เอาชั้นหกเหรอ
เออคือไปกดชั้นสาม
เอา
อ้าวนี่มันเจ็ดคนไม่ใช่เหรอ ไม่เจ็ดคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เด็กไม่เป็นไร
ไม่ได้อยู่ลูก
เฉพาะฝรั่งตัวใหญ่ๆนะ เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเราไม่ถึงเจ็ดร้อย
เขาอยู่ชั้นหกกันเหรอ ใช่ บัตรที่ ทุกคนเราอยู่ห้องอยากกระโดดหกสองสามสอง
ระวังบัตรหล่น
เอาไป
หกสามสอง หกสามสองห้องเดียวกันหมดนะ
นี่ไง
อืม
มามามา
เอาดูดูห้องเลยดิ
เราอยู่ห้องที่เท่าไหร่
อ๋อเรา แปดยายอยู่หกสามหก
สองห้า หกสามหกค่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้คือ หกสามสอง
แต่หน้าของเราหกสามแปดนะลูก
รับมา
ถึงยัง
หกสามแปดสองแปดไม่ถึง
อ๋อแสดงว่าห้องของเราหันมาทางใกล้ๆกับศาลหลักเมือง
หกสามสาม หกสองแปดสองแปดใช่ไหมคะ
หกสามแปด
นะคะหกสามแปด หกสามสอง
เออ
นะคะ นะคะ นะคะ
โอเค
ยายอยู่ห้องอะไรนะ
หกสามแปด
ยายอยู่ห้องอะไรนะเกินแล้วเกินแล้ว
ไปไปไปต่อไปต่อ
เกินแล้วนี่หกสามเจ็ด หกสามสามสอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หกสามสองยายห้องอะไรอ่ะ หกสาม
สามอะไรนะ
ไปเปิดประตู
ยายห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาดูก่อน
ยายห้องของยาย
บัตรเสียบ บัตรเสียบดินี่
หกสามแปดไงหน้า
ไม่รู้ แล้ว ยายอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ยายกับพี่วัวอยู่ห้องไหน รู้ไหม
ไม่รู้
แต่นนอยากไปเล่นกับเขาอ่ะ
เดี๋ยวดิ